สวัสดีครับ เหนือฟ้ามีฟ้าอย่าโอหัง กฎชีวิตอนิจจังมีดังดับ รวยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนก็หายลับ ท้ายที่สุดก็ตายดับไม่กลับคืน ยามอยู่ดีมีตำแหน่งแข่งอำนาจ จะนิ่มนวลหรือเกลี้ยกล่อมก็แช่มชื่น วันเวลาจะผันแปรแค่ข้ามคืน หากทำดีที่จะยืนยังคงมี ในยามดีมีตำแหน่ง แข่งอำนาจ หากเขาขาดเห็นแก่ได้ไร้ศักดิ์ศรี ยามขาลงความศรัทธาจะบ่งชี้ อาจไม่มีแม้ที่ยืนให้ชื่นชม พ่อหลวงท่านได้เป็นเยี่ยงให้เอาอย่าง ท่านได้นำทุกๆทางอย่างเหมาะสม ท่านปลูกรักก่อศรัทธาค่านิยม ชนทั้งโลกต่างชื่นชมบารมี หลักพระธรรมคำสอนให้ตระหนัก ให้รู้จักประมาณตนทุกวิถี ขอให้ลองเปรียบเทียบชั่วและดี สิ่งใดมีมากกว่ากันนั้นคือกรรม ขอให้รู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า ว่าสูงแล้วยังสูงกว่าอย่ามองข้าม สูงกว่าฟ้าคือกฎกรรมที่เฝ้าตาม พยายามเฝ้าตามติดปิดบัญชี ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ ปล่อยวางได้ใจก็จะเป็นสุข ใครคือเพื่อนแท้ให้ดูตอนเราลำบาก ใครคือเพื่อนยากให้ดูตอนเราขัดสน ใครคือเพื่อนจริงๆให้ดูที่เราจน วันไหนชีวิตสับสนจะได้รู้ว่าใครคือเพื่อนเรา